สวัสดีค่ะ วันนี้อยากคุยเรื่องที่คนไข้ถามบ่อยมากเลยค่ะ หลังผ่าตัดต้อกระจก ทำอะไรได้บ้าง ทำอะไรไม่ได้
คำถามนี้ดีมากครับ เพราะช่วงหลังการผ่าตัดเป็นระยะเวลาพักฟื้นที่สำคัญ ถึงแม้แผลผ่าตัดจะมีขนาดเล็ก และโดยทั่วไปไม่จำเป็นต้องเย็บ หากดูแลอย่างถูกวิธี ก็จะช่วยให้การฟื้นตัวของสายตาเป็นไปได้รวดเร็วขึ้น และลดโอกาสเกิดภาวะแทรกซ้อนได้อย่างมากครับ หลังผ่าตัดแพทย์จะให้ยาหยอดตา 2-3 ชนิด เช่น ยาฆ่าเชื้อ และยาลดการอักเสบ ให้หยอดตามเวลาที่แพทย์สั่ง ล้างมือก่อนทุกครั้ง และอย่าให้ปลายขวดสัมผัสตาหรือขนตาขณะหยอด ควรเว้นระยะหยอดแต่ละขวดอย่างน้อย 5 นาทีครับ เพื่อให้ยาออกฤทธิ์เต็มที่ครับ
หลายคนกลัวน้ำเข้าตา อยากรู้ว่า หลังผ่าตัดอาบน้ำได้ไหมคะ
ได้ครับ โดยทั่วไปสามารถเริ่มอาบน้ำได้หลังผ่าตัดประมาณ 1-2 วัน แต่ควรระมัดระวังไม่ให้น้ำเข้าตาโดยตรง เพราะอาจเพิ่มความเสี่ยงต่อการระคายเคืองหรือติดเชื้อได้ ควรใช้ฝักบัวเปิดน้ำเบาๆ และหลีกเลี่ยงการฉีดน้ำเข้าบริเวณใบหน้าโดยตรงครับ หากยังไม่มั่นใจในช่วงวันแรกๆ หรือรู้สึกกังวล สามารถใช้ผ้าชุบน้ำสะอาดเช็ดตัวแทนไปก่อนก็ได้ครับ เพื่อให้แน่ใจว่าแผลบริเวณดวงตาปลอดภัย และไม่สัมผัสความชื้นโดยตรงในช่วงที่แผลยังอยู่ระหว่างการสมานตัว
แล้วล้างหน้ากับสระผมล่ะคะ
การล้างหน้าและสระผม แนะนำให้รอประมาณ 2-3 วันหลังผ่าตัดก่อนจึงค่อยเริ่มทำครับ เวลาล้างหน้าให้ใช้ผ้าชุบน้ำสะอาดเช็ดเบาๆ บริเวณแก้ม หน้าผาก หรือจมูกได้ แต่ยังไม่ควรล้างแรงหรือให้น้ำและสบู่เข้าตาโดยตรงเด็ดขาดนะครับ เพราะอาจทำให้เกิดการระคายเคือง หรือเพิ่มความเสี่ยงต่อการติดเชื้อได้ ส่วนการสระผม แนะนำให้เอนศีรษะไปด้านหลัง เหมือนเวลาสระที่ร้านทำผม เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำหรือแชมพูไหลเข้าตา หลังสระเสร็จให้ใช้ผ้าสะอาดซับเบาๆ จนแห้ง ห้ามขยี้ตาหรือเช็ดแรงๆ บริเวณรอบดวงตาครับ
แล้วการออกกำลังกายล่ะคะ ต้องงดนานไหมคะ
หลังผ่าตัดในช่วงแรกประมาณ 1-2 สัปดาห์ ควรหลีกเลี่ยงกิจกรรมที่ใช้แรงมาก หรือมีกลิ่นควัน ฝุ่น เหงื่อออก หรือสิ่งสกปรกที่อาจเข้าตาได้ เช่น การออกกำลังกายหนัก การยกของหนัก การก้มหน้าซักผ้า ล้างพื้น หรือทำไร่ทำสวนครับ เพราะการออกแรงหรือเกร็งกล้ามเนื้ออาจทำให้ความดันในลูกตาเพิ่มขึ้น และส่งผลต่อแผลผ่าตัด รวมถึงการฟื้นตัวของดวงตาได้ อย่างไรก็ตามไม่จำเป็นต้องนอนเฉยๆตลอดเวลานะครับ การลุกเดินช้าๆภายในบ้าน หรือทำกิจกรรมเบาๆ เช่นอ่านหนังสือ ดูโทรทัศน์ หรือเดินออกกำลังกายเบาๆ ในที่สะอาดและไม่มีลมแรง สามารถทำได้ตามปกติครับ หลังจากผ่านไปประมาณ 2-4 สัปดาห์ หากไม่มีอาการผิดปกติ เช่น ปวดตา ตาแดง ตามัว หรือมีน้ำตาไหลมากผิดปกติ ก็สามารถเริ่มกลับไปทำงานหรือเริ่มออกกำลังกายเบาๆได้ โดยให้เพิ่มระดับกิจกรรมทีละน้อย และไม่ควรรีบร้อนครับสำหรับกิจกรรมที่ใช้แรงมากขึ้น เช่น การวิ่ง ว่ายน้ำ หรือยกน้ำหนัก แนะนำให้รอประมาณ 1 เดือน หรือจนกว่าคุณหมอที่ตรวจติดตามหลังผ่าตัดจะประเมินว่าแผลหายดีแล้ว จึงจะเริ่มได้อย่างปลอดภัยครับ
แล้วกิจกรรมอื่นๆ เช่นทำกับข้าว ทำงานบ้าน ทำงานใช้สายตาเยอะได้ไหมคะ
ได้ครับ แต่ในช่วงแรกหลังผ่าตัดประมาณ 1-2 สัปดาห์ แนะนำให้ทำกิจกรรมเหล่านี้แบบเบาๆก่อนนะครับ เช่น ทำอาหารง่ายๆในบริเวณที่สะอาด อากาศถ่ายเทดี และไม่มีควันหรือฝุ่นมากเกินไป ควรหลีกเลี่ยงการก้มหน้าใกล้หม้อน้ำร้อนหรือกระทะที่มีไอร้อน เพราะไอร้อนอาจทำให้ตาระคายเคืองได้ครับ ส่วนงานบ้าน เช่น กวาดพื้น เช็ดโต๊ะ หรือจัดของเล็กๆ น้อยๆ สามารถทำได้ครับ แต่ควรหลีกเลี่ยงงานที่ต้องออกแรงมาก หรือก้มหน้านานๆ เช่น ถูพื้น ยกของหนัก หรือซักผ้า เพราะอาจทำให้ความดันในลูกตาเพิ่มขึ้น และส่งผลต่อแผลผ่าตัดได้ สำหรับงานที่ต้องใช้สายตาเยอะ เช่น อ่านหนังสือ ใช้คอมพิวเตอร์ หรือดูโทรศัพท์ สามารถทำได้ครับ แต่ควรเริ่มจากระยะเวลาสั้นๆ ก่อน และพักสายตาทุก 20-30 นาที เพื่อป้องกันอาการตาแห้งหรือล้าเกินไป หากมีอาการตาพร่า แสบตา หรือปวดตา ควรหยุดพักทันทีครับ
แล้วเรื่องขับรถล่ะคะ ขับได้เมื่อไหร่
เรื่องนี้สำคัญมากเลยครับ หลังผ่าตัดตาไม่ว่าจะเป็นการผ่าตัดต้อกระจก หรือการผ่าตัดชนิดอื่นๆ แนะนำให้งดขับรถอย่างน้อยประมาณ 1-2 สัปดาห์แรกก่อนนะครับ เพราะในช่วงนี้สายตายังอยู่ระหว่างการปรับตัว แผลผ่าตัดยังไม่หายสนิท และอาจมีอาการตาพร่า แสบตาหรือแพ้แสงได้ง่าย โดยเฉพาะเมื่อเจอแสงจ้า เช่น แดดตอนกลางวัน หรือไฟรถในเวลากลางคืน ซึ่งอาจส่งผลต่อความปลอดภัยในการขับขี่ครับ เมื่อผ่านไปประมาณ 1-2 สัปดาห์ หากไม่มีอาการผิดปกติ และคุณหมอตรวจยืนยันแล้วว่าสายตามีความชัดเจนเพียงพอ จึงจะสามารถกลับมาขับรถได้อย่างปลอดภัยครับ อย่างไรก็ตามก่อนจะเริ่มขับจริง แนะนำให้ลองทดสอบสายตาด้วยตัวเองก่อน เช่น มองป้ายหรือวัตถุในระยะไกล ตรวจดูว่ามองเห็นได้ชัดทั้งสองข้าง ไม่มีอาการพร่าหรือแสบตา ถ้ายังรู้สึกว่าแสงแยงตาหรือมองไม่ชัดในที่มืด ควรรออีกสักระยะนะครับ เพื่อความปลอดภัยของทั้งตัวเรา และผู้ร่วมทางบนถนนครับ
สรุปคือ ให้รอจนกว่าสายตาจะกลับมาชัดดี และคุณหมอประเมินว่าแผลหายเรียบร้อยก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ พอมั่นใจว่าสายตาปกติแล้ว ค่อยกลับมาขับรถได้เลยครับ ส่วนใหญ่ประมาณ 2-3 สัปดาห์หลังผ่าตัดก็ขับได้ตามปกติ แต่ควรเริ่มจากระยะสั้นๆ ก่อนครับ เช่น ขับใกล้ๆ บ้านหรือในช่วงกลางวันก่อน แล้วค่อยเพิ่มระยะทางทีละน้อยครับ
ถ้าอยากเดินทางไกลหรือขึ้นเครื่องบินได้ไหมคะ
ได้ครับ เดินทางได้ครับ แต่ควรเว้นระยะสักเล็กน้อยในช่วงแรกหลังผ่าตัด โดยทั่วไปแนะนำให้หลีกเลี่ยงการเดินทางไกลในช่วง 1-2 สัปดาห์แรกก่อนนะครับ เพราะช่วงนี้แผลผ่าตัดยังอยู่ระหว่างการสมาน และสายตายังไม่คงที่ดีนัก การเดินทางนานๆ หรือเปลี่ยนสภาพอากาศบ่อยๆ อาจทำให้เกิดอาการระคายเคือง แห้งตา หรือเมื่อยล้าสายตาได้ง่ายครับ สำหรับการขึ้นเครื่องบิน ถ้าเป็นการผ่าตัดต้อกระจกทั่วไปที่ไม่มีภาวะแทรกซ้อน สามารถขึ้นเครื่องได้หลังผ่าตัดประมาณ 1-2 สัปดาห์ครับ เพราะแผลที่กระจกตาจะปิดสนิทดีภายในช่วงเวลานี้ และแรงดันอากาศในห้องโดยสารเครื่องบินไม่ส่งผลต่อดวงตา แต่มีข้อสำคัญครับ ถ้าเป็นผู้ป่วยที่ได้รับการผ่าตัดจอตา และมีการใส่แก๊สในลูกตา ห้ามขึ้นเครื่องบินเด็ดขาดนะครับ เพราะความดันอากาศในที่สูงจะทำให้แก๊สในลูกตาขยายตัวอย่างรวดเร็ว จนอาจทำให้ความดันในตาสูงขึ้นอย่างอันตราย ถึงขั้นสูญเสียการมองเห็นได้ครับ ดังนั้นก่อนวางแผนเดินทางควรแจ้งคุณหมอที่ดูแลเสมอ เพื่อให้แพทย์ประเมินความพร้อมของดวงตาก่อนครับ และถ้าจำเป็นต้องเดินทางไกล แนะนำให้พกยาหยอดตาและน้ำตาเทียมที่ใช้อยู่ประจำ รวมถึงพักสายตาเป็นระยะระยะเพื่อป้องกันอาการแห้งตาและเมื่อยล้าครับ
เวลานอนต้องนอนท่าไหนเป็นพิเศษไหมคะ
คำถามนี้ดีมากเลยครับ ในช่วงสัปดาห์แรกหลังผ่าตัด แนะนำให้หลีกเลี่ยงการนอนตะแคงด้านที่ผ่าตัด และอย่ากดหรือนอนทับตาข้างนั้นโดยตรง เพราะแรงกดจากหมอนหรือมือระหว่างนอนอาจทำให้แผลกดหรือเคลื่อนได้ครับ ท่านอนที่เหมาะที่สุดคือ นอนหงาย โดยให้ศีรษะอยู่สูงเล็กน้อย เช่น หนุนหมอน 1-2 ใบ เพื่อช่วยลดอาการบวมและความดันในดวงตา ถ้าจำเป็นต้องตะแคง ให้พยายามนอนตะแคงข้างตรงข้ามกับข้างที่ผ่าตัดครับ นอกจากนี้ในช่วง 1-2 สัปดาห์แรก แพทย์มักแนะนำให้ใส่ที่ครอบตา Eye Shield ขณะนอน เพื่อป้องกันการเผลอขยี้ตาหรือมือมากระแทกระหว่างหลับ โดยเฉพาะในช่วงกลางคืน ซึ่งเป็นช่วงที่ไม่รู้ตัวครับ หลังจากผ่านไปประมาณ 2 สัปดาห์ ถ้าแผลหายดีไม่มีอาการปวด ตาแดงหรือบวม ก็สามารถกลับมานอนท่าปกติได้ครับ แต่ยังคงควรระวังอย่าเผลอกดตาแรง และควรใช้หมอนสะอาดไม่อับชื้น เพื่อป้องกันการระคายเคืองหรือการติดเชื้อครับ
แล้วถ้าหลังผ่าตัดไม่นานอยากไปทำฟันหรือผ่าตัดเล็กที่หน้าได้ไหมคะ
โดยทั่วไปควรหลีกเลี่ยงการทำฟันหรือผ่าตัดบริเวณใบหน้าในช่วง 2-4 สัปดาห์แรกหลังผ่าตัดตาครับ เพราะช่วงนี้แผลผ่าตัดยังอยู่ระหว่างการสมานตัว การทำฟันบางประเภท เช่น ถอนฟัน อุดฟัน หรือขูดหินปูน อาจทำให้เกิดแรงดันในช่องอกและศีรษะเพิ่มขึ้นชั่วขณะ Valsalva Maneuver ซึ่งอาจส่งผลให้ความดันในลูกตาเพิ่มขึ้นได้ นอกจากนี้ การสั่นสะเทือนจากเครื่องมือทันตกรรม หรือแรงสั่นสะเทือนบริเวณใบหน้า อาจรบกวนแผลผ่าตัด หรือทำให้เกิดอาการอักเสบและบวมรอบตาได้ โดยเฉพาะในช่วง 1 เดือนแรกหลังการผ่าตัดครับ สำหรับการทำหัตถการเล็กๆ บริเวณใบหน้า เช่น การผ่าก้อนไขมัน ติ่งเนื้อ หรือการฉีดสารเติมเต็ม ฟิลเลอร์ ควรรอให้แผลตาหายดี และได้รับการตรวจติดตามจากคุณหมอที่ผ่าตัดก่อนครับ เพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีการอักเสบในลูกตา หรือยังมีบาดแผลเปิดอยู่ หลังผ่านไปประมาณ 4-6 สัปดาห์ ถ้าคุณหมอตรวจแล้วว่าดวงตาฟื้นตัวดี ไม่มีอาการอักเสบหรือความดันในลูกตาสูง ก็สามารถกลับไปทำฟัน หรือทำหัตถการเล็กๆ ได้ตามปกติครับ แต่แนะนำให้แจ้งทันตแพทย์หรือแพทย์ที่ทำหัตถการทราบว่าเพิ่งผ่านการผ่าตัดตา เพื่อให้ระวังแรงกดหรือท่าทางระหว่างทำครับ หลังผ่าตัดถ้ามีอาการเหล่านี้ต้องรีบกลับมาพบแพทย์ทันทีนะครับ ปวดตามาก ตาแดงมาก ผิดปกติ เห็นภาพมัวลงกระทันหัน เห็นแสงแฟลชหรือจุดดำลอยไปมา น้ำตาไหลมาก หรือมีขี้ตาเยอะผิดปกติ
เพราะอาการเหล่านี้อาจเป็นสัญญาณของการอักเสบหรือติดเชื้อในลูกตา ซึ่งต้องรักษาทันทีใช่ไหมคะ
สรุปง่ายๆเลยครับ หลังผ่าตัดตาไม่ว่าจะเป็นต้อกระจกหรือตาอื่นๆ สิ่งสำคัญที่สุดคือ ดูแลให้ถูกช่วงเวลาและสังเกตอาการผิดปกติครับ ช่วงสัปดาห์แรกแผลยังบอบบาง ควรหลีกเลี่ยงน้ำ ฝุ่น ลมแรง และกิจกรรมที่ต้องออกแรงเยอะ เช่น ยกของหนักหรือก้มหน้านานๆ ส่วนการใช้ชีวิตทั่วไป เช่น อาบน้ำ ล้างหน้า ทำอาหารเบาๆ หรือเดินออกกำลังกายช้าๆ ทำได้ครับ แค่ต้องระวังไม่ให้น้ำหรือเหงื่อเข้าตา หลังผ่านไปประมาณ 2 สัปดาห์ ถ้าไม่มีอาการผิดปกติ เช่น ตาแดง ปวดตา หรือมองไม่ชัด ก็เริ่มกลับมาทำกิจวัตรปกติได้ และเมื่อครบ 1 เดือน แผลมักหายสนิท สามารถกลับไปทำกิจกรรมเกือบทุกอย่างได้เลยครับ สิ่งที่สำคัญอีกอย่างคือ อย่าลืมมาตรวจตามนัดทุกครั้งนะครับ เพราะการตรวจติดตามจะช่วยให้เรามั่นใจได้ว่าทั้งแผลผ่าตัดและสายตาฟื้นตัวเป็นไปตามที่คาดไว้
ฟังดูแล้วการดูแลหลังผ่าตัดไม่ยากเลยนะคะ แค่รู้ช่วงเวลาและทำตามคำแนะนำของคุณหมออย่างเคร่งครัด ก็ช่วยให้หายเร็ว เห็นชัด และปลอดภัยได้จริงๆ
ใช่ครับ การดูแลเพียงไม่กี่อย่างในเดือนแรกจะช่วยให้สายตาชัด ฟื้นตัวดี และลดความเสี่ยงภาวะแทรกซ้อนได้มากเลยครับ
แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับสาระตาน่ารู้เพื่อการมองเห็นที่ชัดเจนและยั่งยืนค่ะ